กล้าได้ยังไงเอาฉันไปเปรียบเทียบกับหมา ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะ ยังมีผู้หญิงอีกตั้งเยอะที่จะยอมมาเป็นเมียฉัน และแกก็ระวังปากไว้หน่อยนะแต่ถ้าแกยังพูดอะไรแบบนี้อีก ระวังไว้เถอะ แกจะไม่มีที่ซุกหัวนอนจำไว้
พี่เช็ค พี่เช็ค พี่หายไปไหนมาตั้งหลายวันอะแล้วทำไมเพิ่งกลับ
ทำไม นี่พี่เพิ่งกลับมาก็จะเอาเลยเหรอ พี่ก็มีเพื่อนนะเว้ยแล้วทำไมพี่จะไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ได้
ไปเที่ยวเหรอ แต่เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยกลับบ้านเลยอะ
นี่ เธอจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เข้าใจคำว่าพื้นที่ส่วนตัวบ้างไหม
พี่รู้ไหมว่าพี่เปลี่ยนไปมากเลยอะเปลี่ยนไปจนเหมือนเฟิร์นไม่รู้จักพี่เลยอะ
ไม่รู้จักเหรอ เธอลืมไปแล้วหรือไง ว่าเราสองคนคบกันเพื่ออะไร แล้วเธอก็รู้ดี ถ้าเธอรับไม่ได้ ก็ออกไปสิ
โอ๊ย พี่เช็ค เออพี่เช็ค พี่จะไปไหนอะแล้วพี่จะกลับมากี่โมง
ทำไม จะถามทำไม
ก็วันนี้วันครบรอบของเราไง เฟิร์นว่าจะไปร้านอาหารแล้วก็นั่งกินกันอะโอเคไหม
อยากจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำซะ
พี่เช็ค ทำไมพี่เมามาแบบนี้อะ
อย่ามายุ่งได้ไหม
ฉันถามอะไรพี่หน่อยได้ปะ พี่รักฉันบ้างไหม
รักเหรอ ฉันเคยไปบอกแกตอนไหนว่าฉันรักแก ฮะ แกนี่จำไม่ได้เหรอ ว่าแกอยู่กับฉันเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะเงินเหรอ
แล้วทำไมพี่ไม่บอกฉันน่ะไหนตอนแรกพี่บอกว่าพี่รักฉันแล้วจะไม่ทำให้ฉันเสียใจ พี่เช็ค หมาเราเอาข้าวให้มันมื้อเดียวมันยังจำเรามันยังรักเรา แต่นี่พี่เป็นคนน่ะทำไมพี่ทำแบบนี้
นี่แก กล้าได้ยังไงเอาฉันไปเปรียบเทียบกับหมา นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะ ยังมีผู้หญิงอีกตั้งเยอะที่จะยอมมาเป็นเมียฉัน และแกก็ระวังปากไว้หน่อยนะแต่ถ้าแกยังพูดอะไรแบบนี้อีก ระวังไว้เถอะ แกจะไม่มีที่ซุกหัวนอนจำไว้
พี่เช็ค
เฟิร์น พี่ถามจริงนะ นี่แกคิดดีแล้วใช่ไหมที่ จะย้ายไปอยู่กับผู้ชายที่แกยังไม่แต่งงานด้วย เอาจริงๆนะ ฉันกับแม่เนี่ยเป็นห่วงแกมากเลยนะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก นี่มันชีวิตของฉัน ฉันเลือกแล้ว
เฟิร์น เฟิร์น แต่พี่อยากให้แกรู้ไว้นะเว้ย วันไหนที่แกรู้สึกท้อหรือรู้สึกว่า แกไม่เหลือใครแล้วอะ แกกลับมานะ พี่กับแม่ รอแกอยู่เสมอนะ
พี่ซัน
อ้าวเฟิร์น นั่งก่อนดิ มาอย่ามาใกล้ๆ
เออ พี่ซันแม่อยู่ไหม
แม่เหรอ แม่ออกไปจ่ายตลาดกับป้าข้างบ้านน่ะ แล้วนี่แกนึกไงเนี่ยฮะถึงกลับมาบ้าน ทำไมสารรูปเป็นแบบนี้เนี่ยฮะไหนดูดิ เฟิร์น นี่ แกไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ
เออคือ
นี่อย่าบอกนะว่า ไอ้เช็คเนี่ย มันทำร้ายแกใช่ไหม สารเลวกะแล้วมันจะเป็นคนแบบนี้
โอ๊ยพี่ซัน ใจเย็น เขามีทั้งเงินมีทั้งอำนาจอ่ะมันไม่อยากให้แม่กับพี่เดือดร้อน
เฟิร์น สติแกยังดีอยู่ปะวะ มันทำกับแกขนาดเนี้ย นี่ถามจริง แกยังรักมันอยู่อีกเหรอ
เฟิร์นรักเขาอะพี่ซัน ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาจะไม่เคยรักเฟิร์น หรือเขาจะทำร้ายเฟิร์น เฟิร์นก็รักเขาอยู่ดีอะ
เฟิร์น คือพี่เข้าใจแกนะ แต่ แกฟังให้ดีนะเฟิร์น ความรักเนี่ยแกต้องแยกให้ออกนะเว้ย คือพี่เข้าใจนะแกอาจ จะชอบคนรวยอะ แต่บางครั้งก็ใช่ว่ามันจะเป็นคนดีนี่หว่า นี่แกเห็นไหมว่ามันทำอะไรกับแกบ้างอะ
มันรู้พี่ซันแต่ถ้าพี่ซันเคยรักใครจริงๆแบบเฟิร์น มันตัดคนคนหนึ่งออกจากชีวิตยากนะพี่ แล้วเนี่ยเฟิร์นก็คบกับพี่เชฟมาตั้ง4 ปีอะ ถ้าเฟิร์นเสียเขาไปเฟิร์นทำใจไม่ได้อะ
โอเคเฟิร์น แกใจเย็นก่อนนะ แกฟังพี่นะเฟิร์น เอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยพี่อาจจะได้ไม่มีประสบการณ์มากมายแล้วนะ แต่ พี่อยากจะสอนแกนะ บางครั้งเนี่ย การที่แกจะรักใครสักคนเนี่ย สิ่งสำคัญเนี่ย เขาต้องรักแกตอบด้วย แต่สิ่งที่แกเผชิญอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เลยนะ
ฉันเคยคิดว่าเราคงไปได้ไกล
เขาทั้งทำร้ายแก ทั้งร่างกายและก็จิตใจของแก
กว่านี้
เชื่อพี่นะ
เพราะทุกนาทีทั้งชีวิตที่มีให้เธอหมด
จะรักใครสักคน รักคนที่เขารักแก
แล้ว
และคนคนนั้นเนี่ยเขาต้องดีกับแกด้วย
แต่เธอนั้นตัดสินใจหายไปไม่มีวี่แว
และเฟิร์นน่ะ ถึงจะมีความสุขไง
ว เหลือเพียงตัวฉันคนนี้พร้อมกับน้ำตา
ความรวยกับความสุขเนี่ย บางที มันก็ต่างกันนะ
ไม่ม
แกต้องแยกให้ออกนะเว้ย
ีแล้วคนที่เคยเคียงข้างฉันเมื่อเหงาใจ
เอาเป็นว่า แกไม่ต้องคิดมากนะ อย่างน้อยเนี่ย
วันนี้จะเป็น
ก็ยังมีพี่กับแม่เนี่ย
อย่างไรเมื่อไม่มีเธอ
ที่รักแกจริงๆ กลับมาอยู่กับ
หยาดฝนที่โปรยลงมามันทำให้ชาไป
คนในครอบครัวนะ
จ้ะพี่ซัน
ทั้งใจ หลับตาครั้งใดก็มีแต่เพียงภาพเธออยู่ในนั้น
เลิกร้องไห้ได้แล้ว
ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำอะไรต่อไปอย่างที่ฝัน อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา
เฟิร์น นี่เธอ
นี่ฉันไม่นึกเลยนะว่าระดับคุณโป๋จะมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่บริษัทกำลังจะล้มละลายเธอขอร้องฉันสิเผื่อว่าฉันจะช่วยเธอนะ
ไม่จำเป็นอะ
เธอลองคิดดูดีๆนะ ว่าตอนนี้อาจจะมีแค่ฉันก็ได้ที่ช่วยเธอได้
เฟิร์น แกเคยบอกฉันว่า เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันใช่ปะ งั้นแฟนแกอะ ฉันขอนะ
เออ ฮัลโหลโอ๊ตพอดีว่าช่วงนี้ฉันกำลังหางานอยู่อ่ะแกพอมีงานที่จะแนะนำฉันปะ
โป๋เขาก็เป็นเพื่อนรักแกไม่ใช่เหรอเขาเป็นผู้จัดการเนี่ย ทำไมแกไม่ไปหาโป๋เขาล่ะ
อ๋อ โอเคโอเค เออขอโทษนะคะพอดีมาพบคุณโป๋อะค่ะคุณโป๋อยู่ไหมคะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวรอตรงนี้สักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปตามคุณโปให้
เออ รบกวนสอบถามนิดนึงได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
บริษัทนี้ยังรับพนักงานอยู่ไหมคะ
อืมยังรับอยู่นะ
อ๋อดีเลยค่ะ
จ้ะรอสักครู่นะ
ค่ะ
คุณโปครับ มีคนมาพบคุณโปนะครับ เห็นว่าจะมาสมัครงาน
อืมฉันเห็นจากกล้องแล้ว บอกเขาไปว่า ฉันไม่อยู่
อ้าว ได้ครับ อืม เออต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้คุณโปไม่อยู่อะครับ ติดธุระอยู่
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
นี่โป๋ฉันมีแค่นี้แหละ
เออไม่เป็นไรหรอกนี่อย่าไปบอกใครนะฉันแอบไปปีนต้นมะม่วงข้างบ้านมาไปสอยมะม่วงมาได้ทั้งสองลูกแน่
โอ
เดี๋ยวทำน้ำปลาหวานกินกัน
้ ได้ได้ ว้าย
เฮ้ยคุณเฮ้ยคุณ เออ โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
ผม
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เอกสารตกหมดเลย เออนี่ครับ เอาไปให้
ขอบคุณค่ะ
คุณเป็น ดีไซเนอร์เหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้ว มาทำอะไรครับเนี่ย
มาสมัครงานนะคะคุณ
มาสมัครงานเหรอครับ แล้วเป็นไงครับได้งานไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยว ผมขอดูหน่อยได้ไหมฮะ ครับ โห เฮ้ยคุณ นี่ประวัติคุณดีเลยนะเนี่ยโหเรียนจบที่ดังด้วย แถมได้เกียรตินิยมอีกเหรอ โอ้โห คุณ คืองี้นะ คือบริษัทของผมเนี่ยก็กำลังหาดีไซเนอร์อยู่พอดี เอางี้ไหมเดี๋ยวคุณไป สมัครงานที่บริษัทของผมเผื่อจะได้
จริงเหรอคะ
จริงดิคุณ ผมเนี่ยเป็นคนสัมภาษณ์เองแหละ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับอันนี้ผมคืนให้ก่อน ถ้าไงก็เดี๋ยวผมขอช่องทางติดต่อไว้ได้ไหมอ่ะเผื่อเราจะได้คุยกันแล้วผมได้บอกว่าบริษัทผมอยู่ที่ไหน
อ๋องั้นเดี๋ยวฉันให้เบอร์คุณก็ได้นะคะ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ เฟิร์นครับ นี่ ยินดีด้วยนะที่ได้เป็นดีไซเนอร์อันดับต้นๆของประเทศรางวัลของคุณเนี่ยชนะเลิศถึงอันดับหนึ่งเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ผมซื้อวิตามินมาให้อ่ะ เอาไว้กินไงเห็นคุณทำงานหนักจะได้แข็งแรงนี่ด้วย
อ๋อ ขอบคุณนะ
ตัวนี้เนี่ย special เลยแพงมาก อืม
รู้ว่าเฟิร์นทำงานหนักใช่ไหมล่ะ
อ้าวก็ใช่ดิโหวันๆนี่คุณทำแต่งานอ่ะเออเฟิร์น
หืม
ซันถามอะไรดิ คือ เราก็คบกันมานานแล้วนะ จนจะแต่งงานละ คือพ่อแม่ของเฟิร์นเนี่ยซันก็เคยเจอนะเพื่อนที่ทำงาน ก็เคยเจอบ้างแต่ เฟิร์นไม่มีเพื่อนสนิทเลยเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นเลย
เพื่อนสนิทเหรอ
อืม
มันไม่มีหรอก
จริงไหมเนี่ย <laughs> นี่ ทำงานหนักจนเพื่อนไม่ครบเลยวะเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็มีเขาอยู่
โอเค อันนี้ซันซื้อมาแพงปะเนี่ย
โอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกก็ หมื่นกว่า
โอ้
หมื่นหยวน
คุณโป๋ครับ เราลองขอความช่วยเหลือจากคุณเฟิร์นดีไหมครับ เพราะว่ายังไงคุณโป๋กับคุณเฟิร์นน่ะก็เคยเป็น
ไม่ต้อง
ครับ
เฟิร์น นี่เธอ
นี่ฉันไม่นึกเลยนะว่าระดับคุณโป๋จะมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่บริษัทกำลังจะล้มละลาย เธอขอร้องฉันสิเผื่อว่าฉันจะช่วยเธอนะ
ไม่จำเป็น
เธอลองคิดดูดีๆนะ ว่าตอนนี้อาจจะมีแค่ฉันก็ได้ที่ช่วยเธอได้
เอ่อ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
นี่แกไม่รู้เหรอสมัยก่อนเนี้ยคุณโป๋นะเขาเคยไปแย่งแฟนคุณเฟิร์นมา และตอนเนี้ยที่คุณเฟิร์นกลับมาครั้งเนี้ยเขาคงมาเอาคืนนะ
อยากฟังนิทานสักเรื่องไหมล่ะ ฉันจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้พวกเธอฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ฉันมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง และฉัน ก็ดันไปชอบแฟนของเพื่อนรักฉันคนนี้มาก ฉันก็เลยขอให้เขายกให้ฉัน เพื่อนฉันคนนี้เนี่ยนะ เขาทั้งจน ทั้งลำบากมากเลยแหละ ฉันก็เลยทำตัวห่างเหินเขา เพราะกลัวว่า ฉันจะต้องลำบากไปด้วย จะบอกอะไรให้นะ โลกใบนี้ ไม่มีหรอกคำว่าเพื่อน แต่เขาก็คง คิดว่าฉันเห็นว่าเขาเป็นเพื่อนละมั้ง
แล้วเธออยากฟังนิทานของฉันบ้างไหมล่ะ ฉันเนี่ยก็มีเพื่อนรักอยู่คนนึงเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันก็มีแฟน ส่วนแฟนฉันเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้ แล้วเพื่อนฉันเขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดีหรอก ให้ฉันเลิกคบ แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนรักของฉันก็มาบอกกับฉันว่า เขาขอผู้ชายคนนี้นะ
นายอ่ะเป็นผู้ชายที่เลว เลิกยุ่งกับเฟิร์นซะ แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ในช่วงที่ฉันตกที่นั่งลำบาก ฉันไปขอเป็นลูกน้องเขา แต่เขาไม่ยอม เพราะว่าบริษัทของเขาอะกำลังจะล้มละลาย เขาตั้งใจจะหลบหน้าฉันตลอด แต่ก็ตลกดีเนาะ ที่เขาส่งลูกพี่ลูกน้องของเขามาแนะนำงานให้กับฉัน
เดี๋ยวคุณไป สมัครงานที่บริษัทของผมเผื่อจะได้
จริงเหรอคะ
จริงดิคุณผมเนี่ยเป็นคนสัมภาษณ์เองแหละ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับอันนี้ผมคืนให้ก่อน ถ้าไงก็เดี๋ยวผมขอช่องทางติดต่อไว้ได้ไหมอ่ะ เผื่อเราจะได้คุยกันแล้ว
และยังซื้อวิตามินให้ซัน ฝากเอามาให้ฉัน
ฮัลโหลพี่โป๋
ฮัลโหลซัน เย็นนี้ซันว่างไหมอะ แวะมาบริษัทพี่หน่อยสิ ช่วงนี้พี่เห็นเฟิร์นทำงานหนักมากเลยอะ พี่อยากจะฝากวิตามินให้เฟิร์นเขากินหน่อยอะ
อ๋อได้เลยพี่ได้เดี๋ยวผมแวะเข้าไปยังไงวันนี้ผมต้องเจอเฟิร์นอยู่แล้ว
โอเค ขอบใจนะซัน
ได้พี่เดี๋ยวเจอกัน
จ้า
ครับสวัสดีครับ
พอตอนนี้ ฉันตั้งตัวได้แต่บริษัทเขากำลังจะล้มละลาย แต่เขาก็ยังไม่ยอมมาเจอหน้าฉันสักที เพราะอะไรรู้ไหมล่ะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ฉันลำบากกับเขา นี่โป๋มันผ่านมาตั้งหลายปีแล้วนะ แกยังปากแข็งเหมือนเดิมเลยอะ
ถ้าวันหนึ่งนะในอนาคตฉันมีโอกาสทำงานในบริษัทใหญ่ๆนะ ฉันจะเอาแกไปทำงานด้วยดีป่ะ
ดีดีแกอย่าทิ้งฉันนะ
อืม เราเป็นเพื่อนรักกันก็ต้องไม่ทิ้งกันดิ อืม
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
ใช่ เดี๋ยวกินมะม่วง ไม่รู้เปรี้ยวเปล่าอ่ะ
หิว ต้องเปรี้ยวแล้วแหละ
แล้วแกทำน้ำปลาหวานอร่อยป่ะ
อร่อย
ถึงฉันจะปากแข็งอะ แต่ฉันก็อยากเห็นเพื่อนของฉันมีความสุขนะ
ขอบคุณนะโป๋